สำหรับโค้ดนี้นะครับโค้ดศ.วิศรุตนี่นะครับไม่ใช่เป็นโค้ดของทางวัดนะครับไม่ใช่ โค้ดของทางวัดที่ตอกมานะครับแล้วก็ไม่ใช่โค้ดของผู้สร้างเหรียญนะครับ แต่เป็นโค้ดของร้านทองนะครับร้านทองร้านหนึ่งนะครับที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับชื่อร้านวิศรุตวานิชนะครับ ท่านก็เจ้าของร้านทองนะครับท่านก็เป็นลูกศิษย์สายตรงนะครับของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ ท่านได้ตอกโค้ดไว้นะครับ ในแต่ละรุ่นนะครับในแต่ละรุ่นที่ท่านเช่าหามานะครับเช่าหาของพระอาจารย์ฝั้นมานะครับ การันตีนะครับเพื่อการันตีนะครับว่าต่อโค้ดนี้นะครับเป็นเหรียญแท้แน่นอนนะครับผ่านการปลุกเสกจากพระอาจารย์ฝั้นแน่นอนนะครับแต่ละรุ่นนะครับ ท่านไป เช่าบูชามาจากวัดโดยตรงนะครับนี่นะครับเพื่อการันตีนะครับว่าได้มาจากวัดนะครับเช่ามาจากวัดผ่านการปลุกเสกแน่นอนนะครับนี่นะครับโค้ดนี้นะครับศ.วิศรุตนะครับ